คุณหมอคะตัวของที่หนูดื่มอยู่เนี่ยอันเนี้ยมันคืออะไรอะคะแล้วก็ดียังไงบ้าง
ก็ น้องสตังเนี่ยมาเรื่องของทำงานเยอะอ่อนเพลีย เราเคยแนะนำเรื่องของวิตามินพื้นฐานกันไปแล้ว มีทานวิตามิน ดี ทานโคเอนไซม์ คิว เท็น เนาะแต่อันนี้ก็เป็นเหมือนเร่งด่วนนะครับ อันนี้มันก็จะเป็น เอ็น เอ ดี เนาะ เอ็น เอ ดี เนี่ยมีอยู่ในเซลล์ทุกเซลล์ของเราเนาะถ้าเซลล์เราขาด เอ็น เอ ดี จะตายภายใน สามสิบ วินาทีเนาะ เอ็น เอ ดี เนี่ยเขาพบว่าเวลาเราอายุเยอะขึ้น เอ็น เอ ดี ในเซลล์เรามันน้อยลง การที่เราเติม เอ็น เอ ดี เข้าไปเนี่ยมัน fresh up เซลล์ให้มันสดชื่นขึ้นนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยอันนี้จะเป็นการให้ เอ็น เอ ดี นะครับผสมกับ resveratrol เอ็น เอ ดี กับ resveratrol เนี่ยถือเป็นตัวที่ช่วยเรื่องของการ fresh up cell ในการเปิดยีน sirtuin ยีนเนาะที่ทำให้อายุยืนยาวขึ้นนะครับที่ถือว่า สอง ตัวเนี้ยเป็น สอง ตัวที่มีงานวิจัยและมีหลักฐานเยอะที่สุดแหละนะครับในเรื่องของการชะลอวัยย้อนวัยเนาะเหมาะจะทำในคนที่อายุ สี่สิบ up นะครับเพราะว่าพอ สี่สิบ up เนี่ยระดับ เอ็น เอ ดี มันลดลงกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็ควรจะ boost เข้าไปนะครับไปเปิดยีนอายุยืนนะครับช่วยเรื่องของสุขภาพโดยองค์รวมของน้องสตังแบงค์เนี่ยก็คือเป็นเรื่องของ เอ็น เอ ดี เข้าไปมันจะไป boost up เซลล์เนาะทำให้เรารู้สึกสดชื่น
แต่ถ้าหนูอยู่ต่างจังหวัดเงี้ยค่ะเราไม่มีเวลาที่จะ drip เลยอะมีสามารถแบบทานอะไรเสริมได้บ้างไหมคะหรือว่าดูแลตัวเองยังไง
สิ่งที่เสริมได้เนาะทานสิ่งที่จะไปสร้าง เอ็น เอ ดี ให้กับร่างกายนะครับก็คือ เอ็น เอ็ม เอ็น ทาน เอ็น เอ็ม เอ็น ให้ร่างกายเราไป boost เอ็น เอ ดี การทาน เอ็น เอ็ม เอ็น เนี่ยแนะนำว่าให้ทานเช้าเลยของวันนะครับจะได้สดชื่น แล้วถ้าอยากให้ เอ็น เอ็ม เอ็น มีประสิทธิภาพสูงๆดีๆทำยังไง ลดการกินน้ำตาลครับนะครับเพราะว่าการกินน้ำตาลจะต้องเอา เอ็น เอ็ม เอ็น น่ะไปใช้ในการย่อยน้ำตาลแหละนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าอยากให้ เอ็น เอ ดี เนี่ยไป boost up เซลล์เราได้ดี กินน้ำตาลให้น้อยในวันที่เราทาน เอ็น เอ็ม เอ็น หรือว่าในช่วงที่เรากิน เอ็น เอ็ม เอ็น รวมถึงถ้าออกกำลังกายก็จะช่วย boost ได้ดี เพราะว่าเวลาเราออกกำลังกายเนี่ยร่างกายเราจะใช้กลูโคสเนาะทำให้กลูโคสในร่างกายน้อยลง เอ็น เอ็ม เอ็น ก็จะทำงานได้ยิ่งดีขึ้นไปอีก อยู่ต่างจังหวัดก็ทาน เอ็น เอ็ม เอ็น แทน แนะนำให้ทานประมาณ ห้าร้อย มิลลิกรัมต่อวัน ถ้าหาทานเสริมกับ resveratrol ได้ยิ่งดี เพราะสองตัวนี้ทำงานเสริมกันไปเปิดยีนอายุยืนด้วยกันนะครับ
ได้เลย
ประมาณนั้นครับ